บุคคล10จำพวกในโลกมี5กลุ่ม แบ่งเป็นกลุ่มละ2แบบพวกฟังกับไม่ฟัง นะ ใน2แบบเนี้ยรวมเป็นบุคคล10จำพวกในโลก5กลุ่มนี้มีอะไร กลุ่มทุศีล กลุ่มมีศีลกลุ่มราคะกล้ากลุ่มมักโกรธกลุ่มฟุ้งซ่าน บุคคล5พวกนี้ พวกฟังจะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม พวกไม่ฟังจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ เหมือนกันทั้งสองพวกเป็นบุคคล10จำพวกในโลก ดังนั้นปริพาชกเนี่ยเข้ามาถามพระพุทธเจ้านักบวชลัทธิอื่น นะ เขาบอกว่าเขาเห็นคนรักษาศีลห้าดีแล้วไปเกิดในอบายเห็นคนทุศีลไปเกิดในสวรรค์ พุทธเจ้าเลยตรัสอธิบายการจำแนกกรรมอย่างละเอียดตรงนี้ไว้ อาตมาก็เลยนำพระสูตรนี้มาให้เพื่อให้ เป็นกำลังใจกับพวกเรานะ เพราะบางทีเราก็อาจจะผิดศีลบ้างกินเหล้าบ้างโกหกบ้างนะ ทำผิดในสิ่งต่างๆบ้างเนี่ยจะแก้ยังไงอย่าเพิ่งท้อใจว่าเรา คงจะหมดโอกาสแล้ว ยังมีโอกาสตลอดนะ ขนาดเจ้าสรกานิสักยะนะ กินเหล้า นะอยู่ตลอดก่อนตายยังเป็นโสดาบันเลย ผู้เจ้าพยากรณ์ อย่างนี้ว่าสรกานิเป็นโสดาบัน เพื่อนๆของสรกานิบอกว่าถ้าผู้เจ้าพยากรณ์อย่างนี้มันเป็นโสดาบันกันทั้งโลกแล้วล่ะ ผู้เจ้าก็เลยบอกกับป้านนท์บอกว่าการที่สรการนี้เนี่ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่มีทางที่จะไปสู่อบายได้นี่คำตอบขยักที่หนึ่ง และขยักที่สองผู้เจ้าบอกว่าสรการนี้นั้นสมาทานศึกษาในการแห่งมรณะ ก่อนตายตั้งใจรักษาศีลพอดีเลยบวกกับองคุณที่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นโสดาบัน ดังนั้นองคุณโสดาบันมี4ข้อง่ายๆคือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และ มีศีล5บริบูรณ์แค่นี้เอง นะ โยมเป็นโสดาบันได้แล้วนะ